แน่นอนครับมอดเนี่ยกัดกินเสื้อผ้าในเวลาที่เราไม่รู้ตัว เสื้อผ้าสมัยก่อนนะครับมันแพงมากนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ19ถึง21บอกว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่มอดและสนิมอาจจะทำลายได้ที่ขโมยขุดช่องลักเอาไปได้จงสะสมสมบัติไว้บนสวรรค์ที่มอดและสนิมทำลายไม่ได้ที่ขโมย ขุดลักไปไม่ได้นะครับสมบัติท่านอยู่ที่ไหนใจท่านก็อยู่ที่นั่นมันเป็นภาพเหมือนเกียรติยศอยู่บนชีวิตของท่านเกียรติยศของท่านนี่นะครับสิ่งที่ท่านสะสมไว้นี่นะครับ อยู่ดีข้ามคืนอยู่ดีก็โดนทำลายไปโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่ทุ่มเทมาทั้งชีวิตนะครับหายไปหมดเพราะว่าท่านสะสมเพื่อตัวเองนี่นะครับหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับสุดท้ายคนที่เป็นอย่างนี้ก็กลับมาหาพระเจ้าในที่สุดเพราะท่านเนี่ยสะสมไปเพื่อตัวเอง สะสมไปเพื่อตัวเองไม่ได้สะสมและมั่งมีต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าสุดท้ายนะครับไม่มีการปกป้องอยู่เหนือการงานหรือสิ่งที่ท่านมีพี่น้องอย่าลืมนะครับทรัพย์สมบัติมีปีกบินหนีท่านไปแน่ๆ